วันนี้เรามาเรียนเรื่องการบวกการลบทศนิยมกันนะครับนักเรียนจะอยู่ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ป.ห้า หน้าที่ หกสิบเจ็ด นะครับถ้านักเรียนมีแบบฝึกหัดนักเรียนเปิดทำไปพร้อมครูได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ข้อที่หนึ่งนะครับ แปดจุดสามห้า บวกกับ สองจุดศูนย์ห้า วิธีการบวกทศนิยมนะครับนักเรียนให้นักเรียนตั้งจุดให้ตรงกันตั้งหลักทุกหลักให้ตรงกันนะครับก่อนจะบวกแล้วนักเรียนจะบวกได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวลองทำตามครูนะครับนักเรียนเขียน แปด จุดสามห้า นะครับ บวกนะครับ แล้วก็ สอง จุดศูนย์ห้า แบบนี้ นักเรียนสังเกตที่ครูเขียนนะครับหลักหน่วยอยู่ตรงกันนะครับจุดอยู่ตรงกัน ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งอยู่ตรงกันทศนิยมตำแหน่งที่สองจะอยู่ตรงกันอย่างนี้นะครับต่อมาพอมันตรงกันแล้วนักเรียนถึงทำการบวกนะครับอ่ะก่อนจะบวกครูขีดเส้นนิดนึงเนาะ อ่ะบวกเลยห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับใส่ศูนย์ทดหนึ่งก็บวกตามปกตินะครับหนึ่งที่เราทดนะครับบวกกับสามเป็นสี่เนาะ ใส่จุดนะครับเจอจุดตรงนี้นะครับพอเราเจอจุดเราก็ใส่จุดนะครับแล้วก็เอาแปดบวกสองเป็นสิบอย่างนี้นะครับ อ่ะถึงคำตอบขีดเส้นสองเส้นนะครับ อ่ะแล้วเราก็เขียนตอบได้เลยครับตอบ สิบจุดสี่ศูนย์ นะครับหรือนะครับข้อนี้ หรือ ตอบ สิบจุดสี่ เฉยๆก็ได้ นะครับอ่ะขีดตรงนี้สักหน่อยสองเส้นนะครับแบบนี้นะครับอันนี้ข้อที่หนึ่ง ไปดูข้อที่สองนะครับนักเรียน สี่จุดห้า บวก ศูนย์จุดหกสาม เราเขียน สี่จุดห้า บวกนะครับทีนี้ศูนย์นะครับศูนย์อยู่ตรงเลขสี่จุดอยู่ตรงกันนะครับเลขหกเป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งจะอยู่ตรงกับเลขห้านะครับเลขสามตรงนี้เป็นทศนิยมตำแหน่งที่สองนะครับทีนี้พอนักเรียนเขียนอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับนักเรียนสังเกตดู เราจะสังเกตว่าหลังเลขห้ามันไม่มีตัวเลขอะไรที่จะบวกกับสามนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเรากลัวงงเราเติมศูนย์ให้มันก็ได้นะครับเพื่อเราจะได้ไม่งงนะครับศูนย์บวกสามได้ศูนย์นะครับห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งนะครับแล้วก็เอาหนึ่งบวกสี่เป็นห้านะครับแล้วก็ตรงจุดก็เติมจุดนะครับ อ่ะเสร็จแล้ว นักเรียนก็ตอบได้เลยตอบ ห้าจุดหนึ่งสาม นะครับตอบได้เลย อ่ะข้อที่สามครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด อันนี้น่าจะเริ่มคล่องแล้วเนาะผ่านไปสองข้อแล้ว ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะครับบวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด แบบนี้นะครับ ตัวตั้ง ตัวตั้งเรามีแค่สองตำแหน่งตัวที่มาบวกมีสามตำแหน่งนะครับหลังเลขเก้าถ้ากลัวงงเติมศูนย์ได้ เราก็บวกตามปกติครับศูนย์บวกแปดได้แปดนะครับเก้าบวกศูนย์ได้เก้านะครับหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งนะครับเจอจุดเติมจุดนะครับแล้วก็ใส่ศูนย์ อ่ะเสร็จนะครับขีดเส้นอ่ะขีดเส้นให้เรียบร้อยนะครับ ตอบ อ่าเราก็ตอบเลย ศูนย์จุดหนึ่งเก้าแปด ครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าแปด เสร็จนะครับ ข้อที่สี่ครับนักเรียน คราวนี้เป็นการลบบ้างนะครับ เราทำการบวกมาสามข้อแล้ว คราวนี้มาลองลบดูบ้าง การลบก็เหมือนการบวกครับนักเรียน ตั้งจุดให้ตรง ตั้งหลักให้ตรงนะครับ ห้าจุดสามหกเก้า ลบกับ ศูนย์จุด หนึ่งสองสี่ ครับ ลบเลยนะครับนักเรียน อ่ะก่อนลบนะครับครูขอขีดเส้นนิดนึง อ่ะโอเค ลบเลย เก้าลบสี่เหลือห้านะครับ หกลบสองเหลือสี่นะครับ สามลบหนึ่งเหลือสอง เจอจุดใส่จุดนะครับ ห้าลงมา อ่ะข้อนี้เราก็ตอบ ห้าจุดสองสี่ห้า ครับ ห้าจุดสองสี่ห้า ต่อไปข้อที่ห้านะครับ สี่จุดหนึ่งสองแปด ลบกับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ทีนี้เหมือนเดิมนะครับ หลังเลขเจ็ดตรงนี้นะครับ หลังเลขเจ็ดบริเวณตรงนี้นะครับ มันไม่มีศูนย์ เติมให้มันหน่อยนะครับ จะได้ไม่งง นักเรียนก็ขีดเส้นก่อนนะครับ ก่อนจะลบขีดเส้น อ่ะ ลบเลย แปดลบศูนย์ เหลือแปดนะครับ สองไปลบเจ็ดไม่ได้นะครับ เราต้องยืมนะครับ ก็ไปยืมหนึ่งตัวข้างหน้ามานะครับ หนึ่งตัวนี้กลายเป็นศูนย์ แล้วก็สองตัวนี้จะกลายเป็นสิบสองนะครับ ยืมมา หลังจากนั้นนักเรียนก็ลบเลยครับ สิบสองลบเจ็ดเหลือห้านะครับ ศูนย์ลบกันเหลือศูนย์นะครับ ใส่จุด สี่มาลบศูนย์เหลือสี่นะครับ ดึงสี่ลงมาเลย ขีดเส้นนะครับ อ่ะ ตอบ สี่จุดศูนย์ห้าแปด ครับ ต่อไปข้อที่หกนะครับ ข้อหกนะครับ ดูเหมือนง่ายเลยนะครับ เลขน้อยด้วยนะครับ สิบ นะครับ อ่ะ สิบ ครูยกตัวอย่างที่ผิดให้ดูก่อนนะครับ สิบลบสองจุดเก้า นักเรียนก็เขียนแบบนี้มาผิดเลยนะครับ ผิดทันที เพราะอะไรครับนักเรียน เพราะว่า นักเรียนตั้ง หลักไม่ตรงกันครับนักเรียน เลขสิบตัวนี้นะครับ เป็นหลักสิบ เลขศูนย์เป็นหลักหน่วยนะครับ ส่วนเลขสองตัวนี้เป็นหลักหน่วยนะครับ เห็นไหม หลักหน่วยกับหลักสิบมันอยู่ตรงกันนะครับ มันเลยผิด วิธีที่ถูกก็คือนักเรียนต้องแก้แบบนี้นะครับ อ่ะ เอาที่ถูกนะ หลักหน่วยอยู่ตรงกันนะครับ จุดอยู่ตรงนี้ เลขเก้ามาอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนหลังเลขสิบเนี่ย พออย่างนี้ปุ๊บบางคนอาจจะงงนะครับ พออย่างนี้แล้วหลายคนอาจจะดูงงๆ นักเรียนก็เติมจุดให้มันนะครับ แล้วเติมศูนย์ เราจะได้เห็นว่ามีจุดตรงกันนะครับ หลักก็ตรงกัน นักเรียนค่อยลบกันนะครับ ก็ลบเลย ลบตามปกติครับ ศูนย์ลบเก้านะครับ อ่ะ คราวนี้ต้องยืมครับ ยืมเยอะเลย ศูนย์ลบเก้าไม่ได้นะครับ ครูไปยืมตัวหน้ามา ตัวหน้าไม่มีให้ยืมอีกนะครับ ตรงนี้กลายเป็นสิบนะครับ ไอ้ตรงนี้กลายเป็นเก้า ไอ้ตัวนี้โดนยืมหายไปเหลือศูนย์นะครับ นักเรียนก็ลบเลยนะครับ สิบลบเก้าเหลือ หนึ่ง เจอจุดใส่จุดนะครับ แล้วเก้ามาลบสองเหลือเจ็ด ข้อนี้ตอบเลย เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ตอบนะครับ ตอบ เจ็ดจุดหนึ่ง อ่ะไปต่อนะครับ ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดบวกกันสามตัวเลยนะครับ ครูจะทำบวกจากซ้ายไปขวานะครับครูจะบวกจาก เจ็ดจุดสี่หก ไปบวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรากลัวงงเราใส่วงเล็บ เติมเองก็ได้นะครับหลังจากนั้นครูบวกตรงนี้ก่อน เจ็ดจุดหกสี่ นะครับบวก ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับตั้งหลักให้ตรงกันตั้งจุดให้ตรงกันอย่าลืมนะครับ ตรงนี้กลัวงงเติมศูนย์ได้ หลังจากนั้นนะครับนักเรียน ลบอ่าไม่ใช่ลบหลังจากนั้นนะครับนักเรียนบวกเลยนะครับศูนย์บวกเก้าเป็นเก้านะครับสี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับหกบวกศูนย์ได้หกเจอจุดใส่จุดนะครับเติมเจ็ดลงมานะครับโอเค ยังไม่เสร็จเพราะอะไรเพราะว่ายังเหลือตัวนี้ยังไม่ได้บวกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะเอาคำตอบที่ได้ตรงนี้นะครับคำตอบที่ได้ เอาไปบวก ศูนย์จุดห้า ต่อนะครับครูก็มาตั้งใหม่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เจ็ดจุดหกห้าเก้า บวกกับ ศูนย์จุดห้า ตรงนี้เติมศูนย์ ศูนย์นะครับเพื่อจะได้ไม่งง อ่ะขีดเส้นนะครับ เก้าบวกศูนย์ได้เก้านะครับห้าบวกศูนย์ได้ห้า หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดนะครับเติมจุดลงไป อ่ะโอเคเสร็จแล้วคราวนี้ตอบได้แล้วครับ ตอบ แปดจุดหนึ่งห้าเก้า แบบนี้นะครับ ข้อแปดนะครับข้อสุดท้ายแล้วข้อนี้มีวงเล็บเดี๋ยวเราทำในวงเล็บก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาตัวนอกวงเล็บมาลบนะครับเพราะฉะนั้นครูเขียนเลยนะครับ ศูนย์จุด แปดสี่ ลบกับ ศูนย์จุดสองเจ็ดหนึ่ง ทีนี้ตรงนี้ครูเติมศูนย์นะครับจะได้ไม่งงหลักมันจะได้เท่ากันนะครับ ครูขีดเส้น ลบเลยครับนักเรียนทีนี้พอศูนย์ลบหนึ่งลบไม่ได้เราก็ยืมนะครับยืมตัวหน้ามาตัวนี้เหลือสามนะครับ ไอ้ตัวนี้กลายเป็นสิบ ต่อมานะครับครูยืมไปต่อเลยเนาะเพราะว่าครูเห็นว่า สามตัวนี้ไปลบเจ็ดไม่ได้ครูยืมก่อนเลยนะครับยืมแปดมาแปดกลายเป็นเจ็ดตัวนี้กลายเป็นสิบสามนะครับอ่ะทีนี้เราลบได้แล้วเราก็ไล่ลบไปเลยครับสิบลบหนึ่งเหลือเก้านะครับสิบสามลบเจ็ดเหลือหกแล้วก็เจ็ดลบสองเหลือห้านะครับเจอจุดเติมจุดนะครับศูนย์ลบกันเหลือศูนย์ หลังจากนั้นนะครับนักเรียนมันยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ลบสองนะครับไอ้สองตัวนี้นะครับยังไม่ได้โดนลบเดี๋ยวเราจะลบตรงนี้ นักเรียนก็เขียนเลยนะครับสองนะครับ ทีนี้สองกำลังจะลบกับ ทศนิยมสามตำแหน่งตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นครูจะเขียนสองเป็น สองจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับเพื่อที่มันจะได้ไปลบกับ ศูนย์จุดห้าหกเก้า อย่างนี้นะครับ หลักมันจะได้ตรงกัน หลังจากนั้นนะครับครูก็มาไล่ดูนะครับมีศูนย์อยู่สามตัวตรงนี้นะครับเรายืมก่อนเลยเพื่อให้มันลบกับเก้า หกแล้วก็ห้าตรงนี้ได้นะครับครูยืมก่อนเลยตัวหลังสุดกลายเป็นสิบนะครับตัวถัดมากลายเป็นเก้าตัวถัดมากลายเป็นเก้าแล้วก็ตัวหน้าสุดกลายเป็นหนึ่งอย่างนี้นะครับ อันนี้ครูยืมเรียบร้อยหลังจากนั้นนักเรียนก็ลบครับ สิบลบเก้าเหลือหนึ่งนะครับเก้าลบหกเหลือสาม เก้าลบห้าเหลือสี่ เจอจุดใส่จุดนะครับหนึ่งมาลบศูนย์เหลือหนึ่งนะครับดึงหนึ่งลงมาเลย ข้อนี้ได้คำตอบแล้วครับ ตอบ หนึ่งจุดสี่สามหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็มีแบบฝึกหัดแค่นี้นะครับลองฝึกทำดูนะครับอย่าลืมกด Like กด Subscribe กด Share คลิปให้ครูด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ